เราจะมารู้จักภาพรวมของมาตรฐานกลุ่มเครื่องมือทางการเงินกันนะคะ ถึงแม้ว่าวันนี้ค่ะเราจะพูดคุยกันในหลักการตาม TFRS เก้า แล้วนะคะ ในเวลาที่เราพูดถึงเครื่องมือทางการเงินนี้นะคะ เราจะมีมาตรฐานที่เกี่ยวข้องด้วยกัน สาม ฉบับด้วยกัน และการตีความมาตรฐานการรายงานทางการเงินอีก สอง ฉบับ โดยทั้งนี้ในแต่ละฉบับเนี่ยค่ะจะมีเนื้อเรื่องและเนื้อหาที่แตกต่างกันออกไปนะคะในมุมมองของถ้าเราเป็นผู้ออกตราสารเนี่ยมาตรฐานที่เกี่ยวข้องกับเราก็คือ ที เอ เอส สามสิบสอง นะคะ แต่ถ้าเราในมุมมองของที่เราเป็นผู้ลงทุนเนี่ยค่ะ มาตรฐานที่เกี่ยวข้องเราก็คือ TFRS เก้า รวมถึงการเปิดเผยในหมายเหตุประกอบงบการเงินนะคะ ก็จะมีมาตรฐานแยกต่างหากอีกหนึ่งฉบับก็คือ TFRS เจ็ด นะคะ ทั้งนี้เนื่องจากว่ามาตรฐานที่เกี่ยวข้องกับเครื่องมือทางการเงินเนี่ยค่ะ หรือรายการเนี่ยมีความซับซ้อนก็เลยมีประเด็นในภาคปฏิบัติที่ทำให้เกิดการตีความของมาตรฐานเกิดขึ้นอีกสองฉบับ คือ ที เอฟ ไอ ซี สิบหก และ ที เอฟ ไอ ซี สิบเก้า นะคะ ทั้งนี้นะคะ เนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าในในภาคปฏิบัติมีต้องมีรายการที่เกี่ยวเนื่องเหล่านี้ ก็อาจจะต้องเข้าไปศึกษาในรายละเอียดเบื้องต้นนะคะ สำหรับประเทศไทยแล้วเนี่ยค่ะ เราก็ยังมีแนวปฏิบัติทางการบัญชีที่เกี่ยวข้องกับเขา ที่ออกมาเป็นการเฉพาะนะคะทุกท่านสามารถที่เข้าเข้าไปศึกษาแนวปฏิบัตินี้เพิ่มเติมได้ตามเว็บไซต์ของสภาวิชาชีพนะคะสำหรับบทเรียนที่เราจะเรียนกันวันนี้นะคะ เราจะนำไปสู่ TFRS เก้า เป็นหลัก ก่อนอื่นนะคะ อยากแนะนำให้ทุกท่านรู้จักว่า TFRS เก้า เนี่ยค่ะ มีหลักหมวดใหญ่ๆอยู่ทั้งหมด สาม หมวดด้วยกัน ด้วยความที่มาตรฐานมีเนื้อหาที่ค่อนข้างเยอะและซับซ้อนนะคะ การแบ่งหมวดหมู่ของมาตรฐานตาม TFRS เก้า เนี่ยค่ะจะแบ่งเป็น สาม หมวดด้วยกัน หนึ่ง คือเป็นเรื่องของการจัดประเภทรายการและการวัดมูลค่านะคะ สอง เป็นเรื่องของการด้อยค่าของสินทรัพย์ทางการเงิน และ สาม เป็นการบัญชีป้องกันความเสี่ยง ซึ่งเป็นหลักการที่เป็นทางเลือกที่กิจการสามารถเลือกปฏิบัติได้ มาตรฐานไม่ได้บังคับว่ากิจการจะต้อง จัดทำ ใช้หลักการบัญชีป้องกันความเสี่ยง แต่สามารถเลือกได้สำหรับหัวข้อที่เราจะพูดคุยกันต่อไปนี้นะคะ จะมุ่งเน้นที่การจัดประเภทรายการและการวัดมูลค่าค่ะ เดี๋ยวนี้เริ่มต้นนิยามของเครื่องคำว่าเครื่องมือทางการเงินเนี้ยค่ะ หมายถึงสัญญาใดก็ตามที่เราไปเพิ่มสินทรัพย์ทางการเงินของกิจการหนึ่ง และเราก็ไปเพิ่มหนี้สินทางการเงิน หรือตราสารทุนของอีกกิจการหนึ่งทำให้มันเหมือนกับว่ามันมีทั้งสินทรัพย์ทางการเงินของกิจการหนึ่งเพิ่มขึ้น และหนี้สินทางการเงินของอีกกิจการหนึ่งเพิ่มขึ้น